ทางรับโชคเปิดทางรับโชครับทรัพย์ให้กับตัวเรานะ
นะผมว่าหลวงพี่ไปเองดีกว่า
หลวงพี่จะเดินทางวันจันทร์เย็น
ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลยวันนี้
ถ้าประชาสัมพันธ์จะดีขึ้น เผื่อคนมาถวายที่
ใช่มันไปที่
ที่
คนมันซา
ขอ
จ๋าจ๋า
ขอสิ
ทำบุญกับตาคุณยายแล้วล้วงให้ไอสีเขียวนำโชคลาภกับไปกินได้เลยนะห่วงตัวด้วยเป็นไงล่ะ
คุณยายสะดวกนั่งอย่างนั้นไหมคะนั่งเก้าอี้ไหมคะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็ได้ค่ะ
ยกขึ้นให้หน่อย
โอ้ยเก่งหลาน
ไหลเข้ามานะครับ ร่วมจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยยก ท่านใดที่จะร่วมบุญนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ
อนุโมทนาคณะศรัทธาญาติโยมนะครับ วันนี้อาตมาภาพก็ขอเป็นตัวแทน ช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมที่จังหวัดแพร่นะครับ เพราะว่าพอดีมี ชาวบ้านที่จังหวัดแพร่โทรมาขอความช่วยเหลือเมื่อตอนบ่ายโมงนะครับ ว่า ทางโน้น น้ำท่วมมิดหลังคาแล้วนะฮะแล้วตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้น นะแล้วก็ แต่หน่วยงานเข้าไปช่วยกันมากมายนะครับ ไม่ได้ละทิ้ง แต่ว่าบางที่เนี่ยเข้าไม่ถึงนะครับ อย่างบางบ้านเข้าไม่ถึงอย่าง ลูกศิษย์หลวงพี่อยู่ที่จังหวัดแพร่ บางบ้านนี่ไม่ได้กินข้าวเป็นวันสองวันนะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากแล้วก็เข้าไม่ถึงนะครับ วันนี้อาตมาภาพก็เลยขอเป็นตัวแทนญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ของวัดมณีวงศ์ทั้งปวงนะครับ ผู้ที่มาเยี่ยมชมวังพญานาคของวัดมณีวงศ์ ทางวัดมณีวงศ์เราก็ขอเป็นตัวแทนนำข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องที่เราเพิ่งเปิดรับ เมื่อสักชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็อนุโมทนากับสายทานศรัทธาญาติโยมที่ หลั่งไหลเข้ามาภายในชั่วโมงครึ่งนี้ก็ได้มากมายมหาศาลนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุการกับศรัทธาญาติโยมขอพระรานิสงส์นี้ ที่คุณโยมได้ช่วยกันคนเล็กละน้อย จงเป็นพลวปัจจัยให้ หนุนส่งให้คุณโยมเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวสิ
สาธุยายไหวไหม แต่
ถวายหลวงพี่ได้เลยครับ วางข้างบนได้เลยเดี๋ยวท่านแตะครับวางข้างบนได้เลยพี่ วางข้างบนได้เลยครับ
บริจาคข้าวสารน้ำดื่มก่อนได้เลยนะคะเราจะไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้เอ้ยไม่ใช่ผู้ยากไร้อีกแล้ว
ช่วยกันครับ
วางเลยจ้า เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถเข้าไปนี่เลย
เอาเลยครับ
โอเคเลยครับ เปิดหน่อย
นั่งรับพรตรงนั้นเลยครับ นั่งเลยนั่งอ๋อนั่งนี่นะป้านั่งนี่เลย นี่เขาเตรียมไว้ให้แล้วนั่งเลยครับ
ได้ไปลังนะ แล้วก็ลังสุดต่างนี้